ประวัติเทพเจ้ากังฮู้อ่องเอียหรือกังฮู้เฉียนโซย ก่อนที่ไปฟังต้องแจ้งก่อนนะครับว่าในหนึ่งหยี่แสอาจจะมีเทพเจ้าได้หลายพระองค์ อย่าไปยึดติดนะครับว่าเทพเจ้าองค์นั้นต้องเป็นประวัติแบบนั้น วันนี้ขอหยิบยกเอาความเชื่อที่ถือว่าเป็นที่นิยมมาฝากคุณผู้ฟังกันครับ กังฮู้อ่องเอียหรือกังฮู้เฉียนโซย ตามความเชื่อเดิมนั้นท่านมีพระนามแซ่ว่าแซ่โกย มีชื่อว่าสินห่อง เป็นชาวอำเภอกังตอตั้งอยู่ในมณฑลเจียงซูประเทศจีน ท่านเกิดในครอบครัวชนบทในยุคสมัยราชวงศ์สุย โกยสินห่องได้รับการฝึกวิชาการรบจนชำนาญตั้งแต่วัยเด็ก จนกระทั่งเติบใหญ่ก็สอบเข้าราชการได้ตำแหน่งบัณฑิตจินซื่อฝ่ายบู๊ได้รับการแต่งตั้งให้ประจำอยู่ในพระราชสำนัก ต่อมาในสมัยนั้นปรากฏมีโจรก่อกบฏคิดล้มราชบัลลังก์ โกยสินห่องจึงได้รับคำสั่งและแต่งตั้งให้เป็นเจงทอบู้เจียงคือนายทัพกองปราบ ท่านได้คุมทัพปราบศัตรูจนได้รับชัยชนะ จากนั้นมาโก้ยสินห่องก็ได้รับมอบหมายจากราชสำนักให้ปราบเหล่าโจรตามหัวเมืองต่างๆซึ่งท่านก็ได้คุมทัพออกรบจนได้รับชัยชนะอยู่หลายครั้ง และจากผลงานของท่านเององค์ฮ่องเต้ก็ได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ คุมพลกองทัพม้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นกองทัพหนึ่งของจีนที่เชี่ยวชาญในการรบบนหลังม้ามากๆและหลังจากที่ท่านได้สิ้นอายุขัย ดวงวิญญาณของท่านก็ขึ้นสู่สวงสวรรค์ องค์หยกของทรงเตทรงโปรดแต่งตั้งให้ท่านเป็นกังฮู้เฉียนโซยหนึ่งในไต่เทียนซุนซิวหรือคณะเทพผู้ตรวจการแทนฟ้า โดยให้ใช้ชื่อแซ่ตามเมืองเกิดเพื่อเป็นเกียรติประวัติ วันเทวสมภพของท่านตรงกับวันขึ้น4 ค่ำเดือน 10ตามปฏิทินจันทติของจีน ถ้าประวัติที่ผมเล่าไม่ตรงกับที่ท่านไหนทราบมาต้องกราบขออภัยอย่างยิ่ง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ